ครับวันนี้เราอยู่ในร้าน JSPRO นะฮะผมอยู่ในรถ TOYOTA ALPHARD เอ เอช สามสิบ ลูกค้านะฮะ เลือกติดตั้งจอ Android รุ่น จี สิบสอง นะฮะ แรม สิบสองเร็วที่สุดนะในไทยผมบอกเลยว่าแรมตัวนี้สูงสุดแล้วในตระกูลจอ Android นะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นรุ่นตระกูล G เนี่ย จะสามารถแยกเล่นได้นะครับ ก็คือข้างหลังเนี่ย เล่น YouTube แบบนี้ข้างหน้าเปิด Google Map ได้นะครับ หรือจะเล่นแอปอื่นๆ แยกได้เลยนะฮะตามใจตามสบายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะฮะสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ เป็น Type C ติดจอเพดาน JSPRO นะครับ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังครับ ภาพต้องชัดแบบนี้ และเดี๋ยวเรานะฮะมาดูกันที่จอหน้าครับ ส่วนของระบบจอหน้านะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track เนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนเดิม ลูกค้าอัปเกรดนะครับ กล้องนะฮะเป็นระบบ เอ เอช ดี นะครับ คมชัดมากนะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว YouTube เนี่ยภาพด้านหน้าเนี่ยจะเป็นระดับความชัดถึง สอง เค เลยนะครับผม สีสวยมากนะฮะตัวนี้ผมชอบมากนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแอป Google Map นะครับ แอป Google Map เนี่ยเรายังสามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงอีกด้วยนะครับ เช่น รัชดา ระบบนะฮะก็จะประมวลผลให้แบบนี้นะฮะแรม สิบสอง นะครับ ต้องไวแบบนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับนี่อยากได้แอปอะไรเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะจาก Google Play Store นะครับสำหรับรถ TOYOTA ALPHARD นะฮะที่อยากจะได้จอ Android ดีๆ เทพๆนะฮะบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ที่ร้าน JSPRO นะฮะหรืออยากจะเพิ่มจอเพดานนะ แล้วกังวลว่าภาพจะชัดไหมไม่ชัดนะฮะ เรามีให้ test นะครับผม เราบอกเลยว่าของเรา เอช ดี เอ็ม ไอ out แท้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ